ตามทำไมอ่ะหรอ ดักหน้าแล้วดักหน้าแล้วไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ดักหน้าด้วย <laughs> หมาหนีแล้วพอแล้วเหรอ ไป พอแล้วไปกลับบ้านเรา เอาเลย ไม่เอาไม่เอากลับบ้านเร็วหมามาสองตัวนู่นนู่นมาสองตัวแล้วเร็ว เดี๋ยวโดนลม มาแล้วมานี่เร็ว อ่ะจ้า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  เท่จริงเลย เท่สุดๆ <laughs> ไม่ไรไม่ไรไม่ไร โอ้ยดักหน้าหลอมเนี่ย ไม่ให้ไปดักหน้า แกงแกงแกง แกงแกง